Okay. About this game, I feel a little bit how to say. I feel it's not bad, it's not happy, because we don't win, but we try our best, of course. And it's game at home. We play for 3 points, but it's okay. One point, and we lose 3-1 and have a good reaction. And this is feel good. It's better for us because we don't lose. And for me, it's good for us for continuing and feel it's not too much, but we need motivation and a little bit more concentration for next game win.
ครับก็เอาจริงๆเขาก็บอกว่าเกมเนี่ยคือมันก็เราเล่นเพื่อ3แต้มอะครับในเกมเนี่ยเราเล่นในบ้าน แล้วก็แต่เขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่ได้ยีมันไม่ได้ดีแล้วมันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าในความรู้สึกของเขามันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ที่เขาบอกแต่ว่าโอเคแหละมันมีเรื่องที่ดีอยู่ก็คือตอนแรกเรา3โดนนำอยู่ 3-1 แล้วเรากลับสามารถกลับมาได้ในถึง 2 รอบเลยด้วยกันเขาก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีอะครับที่กลับมาได้แต่ในความรู้สึกของเขามันก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ดีเท่าไหร่
ฝากถึงแฟนบอลเจ้า
For fan club, I just say thank you for every game come and cheer for us, and is support a lot. And is 12 players inside. We feel more motivation for play at home, especially because have many people come to cheer us and just say thank you and believe us because we have now one target. Of course, we want to promote to T2, and we do work hard every day for this target.
ครับในส่วนของเขาเขาก็บอกว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยนะครับที่มากันวันนี้เต็มสนามเหมือนเป็นผู้เล่นคนที่ 12 เลยมันซึ่ง มันทำให้ผู้เล่นในสนามเนี่ยมันมีความคิดมี attitude ที่เล่นแบบคือมันสู้จริง ๆ แล้วก็ในส่วนของเขาเขาบอกว่ามันรู้สึกมันดีมากๆครับที่เข้ามา support เราเยอะขนาดนี้ยังไงเราก็ต้องทำงานหนักกันต่อไป แล้วก็เพื่อให้มันดีขึ้นดีขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆครับ ครับส่วนในส่วนของผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับเหมือนเดิมนะครับที่เข้ามาเชียร์วันนี้ค่อนข้างที่จะเต็มเลยในส่วนของผลงานวันนี้กลับมาได้ 4-4 ถ้าถามถึงตัวผมก็ถามว่าพอใจไหมก็ยังไม่พอใจแล้วก็ เรามีโอกาสที่เราจะได้ แล้วเราก็มีโอกาสที่เราจะเสียประตูเหมือนกันเพราะฉะนั้นในสิ่งข้อผิดพลาดหลาย ๆ อย่างเราก็ต้องกลับไปแก้ไขกัน แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเกมนี้มันเป็นบทเรียนที่ดีมันเป็นเกมที่ดีครับเราสามารถกลับมาได้ถึง 2 ลูก แต่ในทางกลับกันในลูกที่เราเสียประตูมันก็ต้องมีการแก้ไขในหลาย ๆ อย่างในเกมนี้ ก็หวังว่าจะติดตามเชียร์พวกเราเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะนอกบ้านหรือในบ้านมันคือเป้าหมายของเราก็ยังเหมือนเดิมครับไปเพย์ออฟแล้วก็ขึ้นที2ให้ได้ยังไงก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนในวันนี้มาก ๆ ขอบคุณมากครับ